เนื่องจากหลังผ่าตัดอาจจะเจอปัญหาต่างๆที่ทำให้การรักษาไม่เป็นไปตามเป้าหมายได้ครับ เช่น กลัวล้ม มีอาการปวด กล้ามเนื้อรอบสะโพกอ่อนแรง และเราควรที่จะรู้และหาสาเหตุของการล้มครั้งนี้ เพื่อป้องกันการล้มในอนาคตครับ การผ่าตัดที่พบได้บ่อยๆ มีอยู่ 2 เทคนิคครับ คือเปิดแผลทางด้านหน้า และเปิดแผลทางด้านหลัง ซึ่งจะมีข้อควรระวังที่แตกต่างกัน หลังจากนั้นคุณหมอกระดูกจะใส่ข้อสะโพกเทียม แทนที่ข้อสะโพกเดิมครับ ข้อสะโพกเทียมมีหลากหลายรูปแบบ ซึ่งข้อมูลสำคัญที่ควรจะรู้คือคุณหมอกระดูกให้ลงน้ำหนักขาข้างนั้นมากน้อยแค่ไหนครับ เพื่อป้องกันการล้ม เราควรจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับคนไข้ครับ เช่น ย้ายคนไข้มานอนด้านล่าง จัดของให้เป็นระเบียบ ติดราวในห้องน้ำ และควรใช้ชักโครกนั่ง เป็นต้นครับ